องค์นี้นะครับแบบกลมเป็นหลวงพ่อวิริยังเนี่ย ท่านที่ไปทำบุญที่ศาลา84 ปีศาลาการประเรียนนะที่ให้บูชาวัตถุมงคลนะท่านก็จะได้รับมาฟรีๆนะอันนี้ผมลองถามพระที่นั่นแล้วนะครับก็คือว่า จะให้ท่านที่เดินทางมาทำบุญเนี่ยก็ให้ไปที่ระลึกกลับไปนะครับรุ่นนี้นะองค์นี้นะ ยังมีนะครับยังมีนะ ยังมีให้เป็นที่ระลึกนะครับอันนี้องค์นี้ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยครับบนช่อง YouTube FaithThaiStory ครับ เราก็ไม่ได้มาพูดคุยหรือว่านำวัตถุมงคลมาแสดงโชว์ให้ดูนานแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับเพราะว่าผมได้รับวัตถุมงคลมาจากวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเนี่ยเป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่นโดยตรงนะครับที่เป็นรูปสุดท้ายที่ได้มรณภาพไปแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะต่างๆที่หลวงปู่มั่นได้สั่งสอนโดยตรงเลยนะครับ ท่านก็มรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2563 นะ วัตถุมงคลรุ่นนี้ครับเป็นวัตถุมงคล พระผงหยกเบญจภาคีที่ระลึกในงานอายุวัฒนมงคล 101 ปีนะครับ คือที่จริงแล้วรุ่นนี้นะจะสร้างขึ้นเมื่ออายุครบ 101 ปีนะเป็น ของที่ระลึก แก่ญาติโยมที่มาช่วยงานบุญนะและให้บูชาด้วย แต่ท่านได้มรณภาพไปก่อนนะฮะก่อนที่จะครบรอบ 101 ปีนะ วัตถุมงคลก็ได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อวิริยังทั้งหมดนะครับเป็นที่ระลึกในงานบุญต่างๆของวัดธรรมมงคลยังมีให้บูชาอยู่นะ สำหรับมวลสารนะครับที่นำมาทำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจะเป็นพระผงหยกรุ่นเก่าๆนะฮะที่แตกชำรุดนะนำมาบดรวมกันแล้วก็สร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับจะมีทั้งแบบอย่างนี้นะฮะรวมชุดเลยแล้วก็แบบแยกเดี่ยวอย่างนี้นะเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อวิริยังท่านได้เคยอธิษฐานจิตไว้แล้วนะฮะ มี พระผงรุ่นไหนบ้างนะฮะที่นำมาบดรวมกันนะครับมีดังนี้นะครับ นี่ฮะก็จะมี พระผงหยกรูปเหมือนปี 2535 นะครับนี่ยกตัวอย่างนะพระผงสมเด็จ หยกพิมพ์เล็กปี 2535 สมเด็จหยกพิมพ์ใหญ่ 2535 ครับพระผงใบโพธิ์หลวงปู่มั่นปี 2520 ครับพระผงสุพรรณปี 2520 ไม้พญางิ้วดำ ที่มีผู้มีจิตศรัทธานี่นำมาถวายหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ย เมื่อปี 2556 ด้วยนะครับ มีพระพุทธรูปปูนปั้นเผานะฮะปี 2520 พระผงหยกแกะสลักรูปหยกองค์ใหญ่นะอยู่ที่วัดธรรมมงคลก็มีมารวมด้วยนะนี่คือเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างวัตถุมงคลที่นำมา บดรวมกันนะแล้วก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะ ให้บูชาเป็นของที่ระลึกนะ ในวันครบ101 ปีแต่ท่านได้มา จากพวกเราไปเสียก่อนนะครับแล้วก็มี นี่ครับเป็นใบโพอย่างเงี้ยนะ ใบโพอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวทีนี้จะให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ผมได้รับมาก็คือจะเป็นแบบนี้มีแบบกล่องใหญ่อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็มี6องค์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องใหญ่6องค์ด้วยกัน ก็คล้ายๆกันกับแบบแยกนี่แหละคล้ายๆกันเลยนะครับเหมือนกันนะ บูชานะครับแบบกล่องใหญ่อย่างนี้นะครับอยู่ที่500 บาทนะครับให้บูชาทำบุญ500 บาท ทีนี้มาดูกันนะครับแต่ละองค์ องค์นี้นะครับแบบกลมเป็นหลวงพ่อวิริยังเนี่ย ท่านที่ไปทำบุญที่ศาลา84 ปีศาลาการประเรียนนะที่ให้บูชาวัตถุมงคลนะท่านก็จะได้รับมาฟรีๆนะอันนี้ผมลองถามพระที่นั่นแล้วนะครับก็คือว่า จะให้ท่านที่เดินทางมาทำบุญเนี่ยก็ให้ไปที่ระลึกกลับไปนะครับรุ่นนี้นะองค์นี้นะ ยังมีนะครับยังมีนะ ยังมีให้เป็นที่ระลึกนะครับอันนี้องค์นี้ นี่ครับ ส่วนองค์อื่นนะครับอีก5องค์ จะเป็นชุดเบญจภาคีนะอีก5องค์จะเป็นชุดเบญจภาคีก็ประกอบด้วยพระสมเด็จอย่างนี้นะครับ พระผงสุพรรณ พระรอด พระซุ้มกอนะแล้วก็พระนางพญา นี่องค์ละ100 บาทนะครับบูชาได้องค์ละ100นะองค์ละ100 บาทส่วนองค์นี้นะครับของพ่อพี่ยังนี้คือให้เป็นที่ระลึกนะครับ นะท่านที่ทำบุญก็ได้รับเป็นที่ระลึกเลยอันนี้ ก็คือ1ชุดเนี่ยก็จะมี5องค์อย่างนี้บางท่านก็จะบูชาอย่างนี้มาเลยก็ได้นะครับอย่างเงี้ย นี่ก็500 บาทนะครับหรือว่าท่านจะบูชา องค์เดียวก็ได้นะครับอย่างเงี้ยองค์ละ100นะครับส่วนองค์นี้ก็ ให้ฟรีนะครับ ให้ไปบูชาระลึกถึงหลวงพ่อนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้คือองค์นี้แล้วก็มีชุดนี้ครับเป็นชุดใบโพธิ์สำหรับท่านที่ ศรัทธาหลวงพ่อเนี่ยจะติดหน้ารถอะไรอย่างนี้นะครับ ติดหน้ารถ นี่ก็เป็นรุ่น101 ปีนะฮะนี่ ทำให้บูชานะครับ100 บาทนะครับใบละ100 บาทนะชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะแบบนี้ แต่บางท่านเนี่ยอยากได้ ให้ เคลือบนะ เขาเรียกว่าทองอะไรทองไมครอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่ใช่ทองแท้นะ นี่ก็จะเคลือบให้นะครับเลี่ยมกรอบให้แล้วก็ มีจีวรหลวงพ่อติดอยู่นะนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับสามารถบูชาได้ที่ศาลา84 ปีศาลาการประเรียนวัดธรรมมงคลนะอันนี้300 บาทนะครับ จะเลี่ยมกรอบอย่างนี้ให้แล้วก็มีจีวรของหลวงพ่อเป็นจีวรของหลวงพ่อจริงๆเลยนะอันนี้นะ เป็นจีวรของหลวงพ่อจริงๆเลย นะครับ นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะอันนี้เป็นแบบพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ บูชาไม่อยากบูชาไม่มีเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะไม่เป็นไรนะครับไปทำบุญก็ได้รับอันนี้มา องค์นี้มานะยังไงลองไปที่วัดธรรมมงคลนะครับสำหรับท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อวิริยังเพราะว่าท่านเป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่นโดยตรงเลยนะฮะแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากครับ มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่านะครับเป็นพระผงหยกที่ได้รับการปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็มีมวลสารจากพระต่างๆอีกเยอะเลยนะอีกเยอะเลยมีทั้งพระผงหลวงปู่มั่นที่เป็น พระผงไม้เท้าหลวงปู่มั่นนะอยู่ด้วยนะครับมีพระผงรุ่นต่างๆนะที่ได้รับการอธิษฐานจิตมาหมดแล้วนะครับมาบดรวมกัน เป็นพระรุ่นนี้ที่จะเป็นที่ระลึกในงาน101 ปี ชาตกาลหลวงพ่อวิริยังแต่ท่านได้มรณภาพไปก่อนนะ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ